คนไทยดีใจกันทั้งประเทศเมื่อ UNESCO ได้มีการรับรองต้มยำกุ้งให้เป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ในที่สุดนะครับ UNESCO ก็ได้ประกาศรับรองต้มยำกุ้งอาหารชื่อดังของประเทศไทย ให้ขึ้นทะเบียนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในอดีตโดยอาหารจานนี้จะมีหลักฐานมาจากชุมชนเกษตรกรรมริมแม่น้ำในภาคกลางของประเทศไทย ชาวบ้านจะใช้วัตถุดิบในท้องถิ่น เช่นกุ้งจากแม่น้ำข่าตะไคร้ใบมะกรูดและพริกที่ปลูกไว้ในครัวเรือน รวมถึงมะนาวที่หาได้ง่ายมาผสมผสานกัน จนกลายเป็นเมนูที่ให้รสชาติครบทั้งเปรี้ยวเผ็ดเค็มและหวาน ชื่อในส่วนของต้มยำกุ้งสื่อความหมายถึงวิธีการทำอาหาร โดยคำว่าต้มหมายถึงการต้มน้ำให้เดือดใส่เนื้อกุ้งสดลงไป ในส่วนของคำว่ายำหมายถึงการปรุงรสด้วยเครื่องปรุงรสที่จัดจ้าน และคำว่ากุ้งหมายถึงวัตถุดิบหลักที่ใช้ในเมนูนี้ และในครั้งนี้ UNESCO ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของต้มยำกุ้ง ในฐานะตัวแทนของความหลากหลายทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติ ด้วยรสชาติและกระบวนการทำที่มีเอกลักษณ์ รวมถึงบทบาทของเมนูนี้ที่ไม่เพียงเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ แต่ยังเชื่อมโยงคนไทยกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรอบตัวอีกด้วย นายกรัฐมนตรีของไทยกล่าวว่า การขึ้นทะเบียนต้มยำกุ้งในครั้งนี้ถือเป็นโอกาสสำคัญในการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศ โดยกระทรวงวัฒนธรรมมีแผนที่จะนำอาหารจานนี้มาเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาศักยภาพทางเศรษฐกิจผ่านวัฒนธรรม หนึ่งในแนวทางสำคัญคือการบูรณาการต้มยำกุ้งเข้ากับเนื้อหาในอุตสาหกรรมสื่อ เช่นภาพยนตร์ละครเกม และรายการโทรทัศน์เพื่อสร้างกระแสความนิยมในวงกว้าง สอง ต้มยำกุ้งกับการท่องเที่ยว ต้มยำกุ้งจะถูกบรรจุในโปรแกรมท่องเที่ยว ในฐานะเมนูที่นักท่องเที่ยวต้องลิ้มลองเมื่อมาเยือนประเทศไทย นอกจากนี้จะมีการส่งเสริมให้โรงแรมภัตตาคารและร้านอาหารร่วมจัดแคมเปญพิเศษ เช่นการโปรโมทเมนูต้มยำกุ้งในรูปแบบพรีเมียม หรือการจัดเวิร์กช็อปทำต้มยำกุ้งสำหรับนักท่องเที่ยว สาม ต้มยำกุ้งจะถูกนำไปเป็นเมนูสำคัญในเวทีระหว่างประเทศ ต้มยำกุ้งจะถูกเสนอให้เป็นเมนูหลักในการประชุมระดับนานาชาติที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ โดยรัฐบาลมีเป้าหมายที่จะใช้เมนูนี้สร้างภาพลักษณ์ในเชิงบวกต่อผู้แทนจากต่างประเทศ การยอมรับในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทย แต่ยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างรายได้ให้กับชุมชนท้องถิ่น เนื่องจากต้มยำกุ้งต้องใช้วัตถุดิบที่มาจากภาคการเกษตรและการประมงของประเทศ นอกจากนี้นะครับเกษตรกรและชาวประมงในพื้นที่ต่างๆ จะได้รับประโยชน์จากการเพิ่มความต้องการของวัตถุดิบอีกด้วย โดยเฉพาะกุ้งและสมุนไพรพื้นบ้าน เช่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดและพริก ความสำเร็จในการขึ้นทะเบียนต้มยำกุ้งเป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ นั่นเกิดจากความร่วมมือของหลายฝ่ายทั้งรัฐบาลนักวิชาการผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไป ซึ่งช่วยกันรวบรวมข้อมูลทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตของคนไทยในอดีต การยอมรับจาก UNESCO ครั้งนี้ถือเป็นเกียรติยศที่ประเทศไทยได้รับ และยังจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับประเทศอื่นๆ ได้มองเห็นคุณค่า และความสำคัญของการรักษาเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมไว้อีกด้วย ปัจจุบันภูมิปัญญาการทำต้มยำกุ้งได้มีการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นอย่างต่อเนื่อง และได้แพร่กระจายไปยังพื้นที่อื่นอย่างกว้างขวางทั้งในประเทศและต่างประเทศ นั่นจึงก่อให้เกิดการสร้างสรรค์สูตรต้มยำกุ้งที่แปลกใหม่มากมาย เพื่อการตอบสนองต่อสภาพทางภูมิศาสตร์ รวมถึงวิถีชีวิต และรสนิยมการบริโภคอาหารที่แตกต่างกันไปของคนกลุ่มต่างๆ อีกทั้งต้มยำกุ้งยังเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมความชื่นชอบจากชาวต่างชาติ นี่ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารที่ดีที่สุดในขณะนี้ นี่คือเมนูสำคัญของประเทศไทย ที่กระทรวงวัฒนธรรม พร้อมสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาต่อยอดเป็นเมนูยอดนิยมของคนทั่วโลก การได้รับและการยอมรับในระดับโลกในครั้งนี้จะช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทย พร้อมทั้งผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยให้ดังไกลไปทั่วโลกอีกด้วย ครับผมและหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวอาเซียนได้แห่กันเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับว่าชาวอาเซียน พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ โดยความคิดเห็นแรกบอกว่า นี่เป็นสูตรที่ยอดเยี่ยมฉันได้ทำมันหลายครั้งแล้ว และมันได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเมื่อฉันกินต้มยำกุ้ง ความคิดเห็นท่านต่อไป ขอบคุณ UNESCO ที่ทำให้ต้มยำกุ้งไทยที่เป็นเอกลักษณ์ด้านอาหารไทย ที่มีการสืบทอดด้านการทานอาหารที่มีมาแต่โบราณจนมาถึงปัจจุบัน นี่เป็นอาหารที่ทำง่ายแต่มีคุณค่าทางโภชนาการด้านสุขภาพ ความคิดเห็นท่านต่อไป สวัสดีจากรัสเซียฉันอยู่ในประเทศไทย ฉันชอบอาหารที่นี่มาก ฉันนำตะไคร้และข่าไปรัสเซียฉันปรุงตามสูตรของคุณนี่คือสูตรที่ดีที่สุดสำหรับต้มยำกุ้ง ความคิดเห็นท่านต่อไป ต้มยำกุ้งใช้เวลาพิจารณาจาก UNESCO เกือบ สาม ปี และในตอนนี้เหลืออีก สาม รายการของไทยที่ยังหลงเหลืออยู่ มวยไทยชุดไทยผ้าขาวม้าก็คงต้องรอลุ้นดูต่อไปว่าจะได้รับการขึ้นทะเบียนในปีไหน ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันต้องยินดีกับคนไทยพ่อค้าแม่ค้าที่ขายต้มยำกุ้ง ทั้งในไทยและต่างประเทศ โดยเฉพาะในต่างประเทศที่ร้านอาหารชอบเอาอาหารไทยไปเคลมว่าเป็นต้นตำรับ ความคิดเห็นท่านต่อไป อาหารไทยแท้ๆของเรามีมากมายหลายชนิดที่สมควรขึ้นทะเบียน สรุปว่าได้จดทะเบียนแค่ต้มยำกุ้งอย่างเดียวแค่นี้หรือ ความคิดเห็นท่านต่อไป ได้ขึ้นทะเบียนแล้วไงเขมรมันก็เคลมว่าเป็นของมันอยู่ดี ขนาดโขนมันยังไม่รู้เลยว่าของมันกับของเราได้ขึ้นทะเบียนคนละแบบกัน ของเราได้ขึ้นแบบจับต้องไม่ได้แต่ของเขมรได้ขึ้นแบบใกล้สูญหายไปแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อไป ทุกอย่างในไทยก่อนสงครามกลางเมืองเพื่อนบ้านก็ไม่เคยจัดไม่เคยมีทั้งอาหารเสื้อผ้าประเพณี แต่ไทยทำอะไรดีมีชื่อเสียงเพื่อนบ้านบอกของเขาเป็นต้นตำรับ ความคิดเห็นท่านต่อไป ถือว่าทำได้ดีมากครับในเรื่องนี้ต้มยำกุ้งกระจายอยู่ในประเทศรอบไทยทั้งหมด ถือเป็นการป้องกันการเคลม หรือความเข้าใจคลาดเคลื่อนในอนาคต ตอนนี้รอชุดไทยอย่างใจจดใจจ่อครับ ความคิดเห็นท่านต่อไป ต้มยำกุ้งเป็นของเขมร เราอาเซียนขโมยเอาของเราไป พวกเขาเอาของเราไปแล้ว ไม่นำกลับมาคืนพวกโจรสยาม ความคิดเห็นท่านต่อไป กระทรวงวัฒนธรรมไทยควรรีบเร่งยื่นทุกๆอย่างที่เป็นภูมิปัญญาของไทยให้ UNESCO เพื่อป้องกันไม่ให้เขมรมาแอบอ้างหรือจดวัฒนธรรมร่วมกับไทยได้ ความคิดเห็นท่านต่อไป ในคำจำกัดความของ UNESCO ไม่มีคำว่าร้านอาหารเลย เขาให้ความสำคัญกับครอบครัวชุมชนสภาพแวดล้อมที่อยู่ร่วมกัน จนเกิดเป็นวัฒนธรรม ที่สืบทอดกันมานานเราอธิบายไปเขมรเขาก็ไม่เข้าใจในเรื่องแบบนี้ เพราะเขมรไม่เคยมีสังคมแบบไทยๆ ความคิดเห็นท่านต่อไป วิดีโอของคุณถูกสร้างขึ้นอย่างสวยงามและผ่อนคลายในการรับชม ฉันเกือบจะได้กลิ่นในสิ่งที่คุณกำลังทำอาหารโปรดทำวิดีโอเหล่านี้ต่อไปให้ฉันดูอีก ความคิดเห็นท่านต่อไป อาหารไทยอยู่ในห้าอันดับแรกของฉันจากอาหารทั่วโลก ฉันทำอาหารบ่อยมากฉันชอบเมนูแกงเขียวหวานและต้มยำกุ้ง ฉันไม่พบร้านอาหารไทยดีๆในภูมิภาคปารีสเลย ในช่วง สิบสี่ ปีที่อาศัยอยู่ในฝรั่งเศส ดังนั้นเมื่อฉันไปลอนดอน ฉันมักจะได้ทานอาหารไทยรสชาติที่มีรสชาติอร่อยอยู่เสมอ ฉันมีความสุขที่ได้ทำอาหารต่างๆแบบนี้ ฉันชอบเสียงที่ไพเราะ และฉันดีใจมากที่เห็นอาหารไทยเติบโตขึ้นแบบนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไป เขมรคิดว่าแค่ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดก็จะมาเคลมว่าเป็นวัฒนธรรมร่วมซะแล้ว เอกลักษณ์ของอาหารแต่ละอย่างมันต่างกัน นอกจากวัตถุดิบบางอย่างที่อาจเหมือนกันแต่กรรมวิธีเครื่องปรุงและรสชาติมันแตกต่างกัน ซึ่งนั่นคือเอกลักษณ์ของอาหารในแต่ละอย่าง เขมรคงคิดว่าแค่นำเอาวัตถุดิบบางอย่างเหมือนกันมาทำก็จะอร่อยเลย ความคิดเห็นท่านต่อไป ต้มยำกุ้งเกิดแถบลุ่มน้ำเจ้าพระยาจากวัสดุในสายน้ำท้องถิ่น และพริกที่นำเข้ามาจากละตินอเมริกา เขมรพวกเขามีแต่ปลาแห้งรมควันรสชาติซับซ้อนมาก อะไรขึ้นได้รีบทำครับเขมร ต้องเคลมเขมรเขาตั้งชุดติดตามวัฒนธรรมโบราณมาตลอด เชื่อว่าต้องเข้ามาหาข้อมูลในไทยแน่นอน โดยจะอ้างว่าเคยเป็นของเขมร ความคิดเห็นท่านต่อไป นี่เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆ เรายังมีข้าวเหนียวมะม่วงส้มตำผัดไทยชุดไทย และลอยกระทง และประเทศไทยยังมีต้มยำกุ้งอีกด้วยนี่มันสุดยอดไปเลย ความคิดเห็นท่านต่อไป ต้มยำกุ้งใครๆก็รู้ว่าเป็นของไทย แต่ชุดไทยเราตอนนี้ต่างชาติเริ่มสับสนว่าเป็นชุดไทยหรือของเขมรกันแน่ ก็รู้สึกว่าเขมรพวกเขาจะรุกหนักมาก จะเอาเป็นของตัวเองให้ได้ แต่ก็ยังดีที่ตอนนี้ต้มยำกุ้งของไทยได้รับการขึ้นทะเบียนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียนนะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อคลิปวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ